สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เปิดเครื่องรับฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ หรือคลื่น Happy Radio จังหวัดมุกดาหารนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการตำรวจ ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง มุกดาหารพบพี่น้องประชาชน
ครับผม
นะครับ วันนี้ กับผมร้อยตำรวจตรียศนันท์จำปา
ผมร้อยตำรวจตรีครูชาติอาจวิชัยครับ
ครับมาดำเนินรายการมา ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
ครับจากศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งมุกดาหารครับ
โดยอำนวยการของท่านพลตำรวจตรีสันธานอิสรจักร
ครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
พันตำรวจเอก ด็อกเตอร์ อนุสรณ์พัฒนาถาบุตร
ครับท่านรองผู้บังคับการจังหวัด ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
ครับ มอบหมายให้กับผมสอง
ครับผม
สองท่านนะครับ
ครับผม
ให้มาพบปะพี่น้องประชาชน
ครับ
มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการรับแจ้งเหตุ
ครับผม ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับแจ้งเหตุทาง โทรศัพท์
ครับ
หรือทางแอปพลิเคชัน
ครับผม
ครับเป็นประจำครับพี่น้องวันนี้ก็มาเหมือนเดิม
ครับ ครับผมจากศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งมุกดาหารครับ
เหมือน ครับ ครับมาพี่น้องพบพี่น้องเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา
ครับผม
ของทุกวัน
ครับ
ครับพบพี่น้องประชาชนเหมือนเดิม